พี่น้องครับมันมีแต่รวงข้าวครับข้าวลุงนัน5451โอ้ยเกี่ยวยังไม่หมดครับ มีแต่รวงมันมีแต่รวงมันมีแต่รวงดูรวงสิครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยครับเกินไร่เกินนามหาศาลครับแปลงนี้22 ไร่ คาดการณ์กันแค่30 ตันน่าจะเกินอีกแล้วครับ อีกสักครู่ครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับโอเคครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับผมลุงอ้วนเกษตรสุขใจครับ วันนี้ติดตามลุงนันมาที่ท่าข้าวศรีสุพรรณเลยนะฮะ ลุงนันเอาข้าว5451มาขายที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วิ่งมา3 เที่ยว
สามเที่ยว
3 คันเลยนา22 ไร่เกี่ยวกันไม่จบเมื่อวานนี้ถึงมืดแล้ววันนี้เกี่ยวต่อ เพิ่งส่งเรียบร้อยขายเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ได้ราคาดีด้วย
ได้พอได้พอได้
นะครับ โอเคครับประวัติแปลงนี้22 ไร่ลุงนันเคยขายข้าวแล้วกลับบ้านไม่ได้ เพราะอะไรลุงนัน
ได้15 เปีย
22 ไร่เคยได้แค่15 เกวียนข้าวดีกินเกลี้ยงเลยแต่รอบนี้ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกชุด4 สหายของเรานะครับมีแร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกมีเทนเดอร์หมักแล้วก็เล็ดลาวาด้วย
ใช่
ฉีดด้วยกิ่งทอง6 เที่ยวบวกตามสปีดทั้งหมด4 สหายทำให้ลุงนันได้ข้าวถึง เท่าไหร่มาครับ30 ตัน
ถูกต้อง
22 ไร่ได้30 ตันครับพี่น้อง
ครับ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดใช่ไหมลุงนัน
ใช่ถูกต้อง
ไม่ได้หว่านปุ๋ยเลย
ไม่ได้หว่านเคมีเลยไม่ได้เขาไม่ได้ผสมอะไรเลย
ยาเคมีต่างๆก็ไม่ฉีด
ไม่ได้ฉีด
ปุ๋ยก็ไม่บวก
ปุ๋ยก็ไม่ได้บวก
ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกล้วนเป็นแร่ธาตุนะฮะ
ถูกต้อง
มันแก้ดินปรับดินได้ดีมากสรุปแล้วลุงนันครับปลื้มใจดีใจมากๆครับ22 ไร่ได้ข้าวเกือบ30 ตันเลยเฉลี่ยไร่ละ132นะ
ครับ ใช่
โอเครวมเป็นเงินสุทธิที่ขายข้าวได้ทั้งหมด 265,248 บาท
ถูกต้อง
โอเคนะต้นทุนทำนาต่ำมากครับพี่น้องครับต้นทุนทำนาลุงนันแค่ 72,000 บาท 72,500 บาท
รวมทั้ง
ต่อไร่
รวม22 ไร่อ่ะ
ไม่ถึง 3,500 ต่อไร่ ต่ำมากต่ำมาก
ครับ
จะยึดแนวนี้ตลอด
ตลอด
จะบอกพี่น้องทั้งประเทศแล้ว
บอกพี่น้องบอกไปแล้วทั้งประเทศ
น่าปลื้มและได้ทุกคนดีใจกันมากๆครับเพราะว่าผลผลิตสูงมากสรุปแล้วลุงนันเหลือเงินกลับบ้านครับพี่น้องปกติลุงนันไม่เหลือเงินกลับบ้าน นะครับกลับบ้านไม่ได้
วันนี้เหลือเยอะ
วันนี้เหลือเยอะเหลือกำไรมากมายเลยครับกำไรสุทธิเกือบ 200,192,748 บาท
เกือบ200,000 ถูกต้อง
อันนี้เป็นตัวเลขที่สรุปจากตัวเลยนะฮะผลผลิตสูงมากโอเคครับลุงนันให้พูดถึงความรู้สึก ที่ใช้สี่สหายเราครับเชิญ
ดีมาก เลสลาวา และธาตุใบหยกดีมากใช้แล้วได้เงินเยอะ
กิ่งทอง
กิ่งทองทานสปีดใช้แล้วไม่ผิดหวังพี่น้อง จะใช้ตามผม รวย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 
รวยแน่ รวยกันแน่พี่น้องรวยกันแน่เพราะต้นทุนต่ำดินก็จะดี
ครับ รวยแน่นอน ดินก็ดี
ดินดีผลผลิตดีครับที่สำคัญลุงนันบอกว่ากิ่งทองอ่ะ ฉีดไล่เพี้ยไล่หนอน
เอาอยู่ทุกอย่างเอาอยู่ทุกอย่าง
โรคมาลงแมลงหนอนเข้าเพี้ยจกกระจันเข้าก็ฉีดเอาอยู่
เอาอยู่ทุกอย่าง
ครับเชื่อลุงนันได้ครับลุงนันเป็นชาวนาที่ซื่อสัตย์และบอกตรงๆครับ ท่านบอกตรงๆไม่โกหกเลย
ไม่โกหกแน่นอน
ไม่โกหกนะโอเคครับวันนี้ลุงอ้วนกับลุงนันขอบคุณมากๆเกี่ยวกับแปลงตัวอย่างสาธิตที่ดีมากที่สุดวันนี้นะครับ22 ไร่ได้เกือบ30 ตัน ครับโอเควันนี้ลุงอ้วนลุงนันลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยู่
หนึ่งขวดได้2 ไร่ได้2 ไร่ เอาเข้ม
ต้องเอาเข้มต้องเอาให้อยู่
แล้วหมักกี่เที่ยวครับ
หมักเที่ยวเดียว
เที่ยวเดียวนะ
มันดีกว่าเราไปจ้างเขาตัดจ้างเขาลูดทีหลังอีก มันจะเสียมากกว่า
ครับ
ข้าวเราก็จะเสียหาย
ตอนนั้นได้15ได้15เกวียนนี้คือกี่ไร่นะ
19 ไร่
49 ไร่
49 ไร่
50 ไร่ไหม
หรือ50 ไร่ได้15 เกวียน
ใช้ปุ๋ยเคมีไป60 ลูก
โอ้ มันทำไมได้น้อยอ่ะเพราะอะไรอ่ะหลังจากนั้นใช้ของกิ่งทองใบหยกแล้วได้เท่าไหร่49 ไร่เนี่ย
64ครับ
64 เกวียน
50 ไร่
64 เกวียน
ได้64 เกวียน
ครับ
49 ไร่ได้64 เกวียน
โอ้โหเอาตบมือครับพี่น้องโอ้ จาก15 เกวียนได้64 เกวียน